น่าทานมากครับ นี่เป็นไง หน้าตาน่าทานปะอร่อยมาก ปรุงรสกำลังดีเลยครับ ใส่ลงไปเลย สวัสดีครับ ผมปุ๊บปั๊บนะครับจาก Nature Trip Channel ครัวเคลื่อนที่ EP นี้ครับเราจะมาทำเมนูกะเพราหมูหม้อสนามทานกันนะครับวิธีการเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปั๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมพริกกันก่อนนะครับปั๊บจะใช้เครื่องปั่นแบบพกพาของปั๊บนะครับ แล้วก็จะใส่พริกลงไปพริกนี้ปั๊บใช้พริกเนี่ย10 เม็ดนะครับสีเขียวกับสีแดงนี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะมีรากผักชีด้วย ใส่ไปครับตอนผัดเนี่ยมันจะได้หอมๆ โอเคเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปผัดกัน ครับจะเปิดไฟนะครับ ใช้ไฟประมาณนี้ตั้งหม้อสนามของเราเลย แล้วก็จะใส่น้ำมันลงไปครับ ประมาณนี้แล้วกันให้ทั่วหม้อของเรานะตั้งไฟนิดนึงร้อนประมาณกลางๆก็เดี๋ยวจะใส่กระเทียมลงไปนะครับกระเทียมเนี่ยปั๊บใช้เป็นกระเทียมกลีบเล็กนะจะแค่ทุบแล้วก็ปอกเปลือกนะครับ แล้วก็พริกใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกแห้ง ผัดทุกอย่างให้หอมนะครับ หอมฉุนมากนะทีนี้ครับเราจะใส่หมูของเราลงไปเลยหมูเนี่ยปั๊บใช้ปริมาณ250 กรัมนะครับ นี่ใส่ลงไปหมดเลย เดี๋ยวปั๊บจะใช้ไฟแรงขึ้นมานิดนึงนะครับให้หมูมันสุกไวๆหน่อย พอหมูเริ่มสุกแล้วนะครับปั๊บจะเบาไฟนิดนึง นี่แล้วทีนี้เราจะมาปรุงรสกัน ปั๊บจะใช้น้ำปลาครับ1ช้อน แล้วก็น้ำมันหอยช้อนหนึ่งครับ น้ำตาลประมาณ1ช้อนนะครับ แล้วก็จะใช้ซีอิ๊วดำทำให้สีมันแบบเข้มข้นมากขึ้นอันนี้จะใช้ไม่เยอะ กลิ่นหอมมากเลยนะ ปั๊บจะผัดไปเรื่อยๆเนี่ยจนน้ำมันแห้งนะครับ ปั๊บชอบกินกะเพราแบบแห้งๆ ต่อมาปั๊บจะใส่ใบกะเพราลงไป เรียบร้อยนะครับปิดไฟได้เลย น่าทานมากครับ เดี๋ยวเราไปยกเสิร์ฟใส่จานกันเลย เสร็จเรียบร้อยนะครับกะเพราของเราเดี๋ยวปั๊บจะจัดใส่ภาชนะที่ทำให้มันดูหรูหรามากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับ ภาชนะของปั๊บ เป็นเขียงนะเคยได้ยินแต่กะเพราถาดใช่ป่ะ เดี๋ยววันนี้ครับกะเพราเขียงนี่ ปั๊บมีข้าวสวยร้อนๆนี่เห็นไหมควันขึ้นเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาข้าวสวยนะมาโบ๊ะบนเขียงแล้วก็เอากะเพรา กินคู่กัน อร่อยแน่นอน เป็นไงครับน่ากินป่ะกะเพราเขียงเหมือนจะขาดอะไรบางอย่างไปนะขาดไข่ดาวเดี๋ยวปั๊บขอไปทอดแป๊บหนึ่ง นี่เป็นไงหน้าตาน่าทานปะ เดี๋ยวปั๊บขอพริกไทยนิดนึงบนไข่ดาว นี่เพิ่ม ความอร่อยหน่อย น่าทานมากเลยนะครับสูตรเนี้ยลองไปทำดูได้เคล็ดลับความอร่อยที่ปั๊บชอบเลยนะและอยากบอกให้เพื่อนๆเนี่ยได้ลองไปทำดูก็คือนี่กระเทียมเนี่ยกระเทียมกลีบเล็กเราแค่ทุบอย่างเดียวแล้วก็ปอกเปลือกนะครับไม่ต้องสับจนเละเวลาที่เรากัดไปพร้อมกับหมูเนี่ย มันจะได้ความ เข้มข้นมากขึ้น แล้วก็พริกเนี่ยถ้าใส่พริกนี้ลงไปด้วยนะตอนที่ผัดเนี่ย กะเพราเราเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย เริ่มจากข้าวก่อนแล้วกันข้าวเราค่อนข้างเยอะแต่หมูเราก็เยอะด้วยนี่ครับคำแรกของเรา อร่อยมาก ปรุงรสกำลังดีเลยครับ อร่อยมากอร่อยมาก ผมรู้สึกว่าเขียงเราเนี่ยมัน เล็กไปนะ เดี๋ยวเราบี้ข้าวหน่อย กินกับไข่ดาว เยิ้มๆไข่เยิ้มๆนี่ครับนี่ เลยนี่เอาไข่เลยเอาไข่แดงเลยเนี่ย นี่ โบ๊ะนะกะเพรา ฝุดๆ โคตรอร่อย เรามาฟังความอร่อยแบบ ASMR กันครับ เริ่มแน่น เยอะมากเลยนะครับ ข้าวเนี่ย ปั๊บใช้หม้อสนามหุงนะ เนี่ย ดูดิ คือมันเต็มเมล็ดอะแล้วมัน น่าทานมากอะมันนุ่มมากอะข้าว หมดแล้วนะครับกะเพรา กับข้าวเหลืออยู่นิดนึง ซึ่งปั๊บกินไม่ไหวแล้วเนาะ โคตรอิ่มอะ รสชาติที่ปั๊บบอกว่ามันอร่อยเนี่ย ไม่ได้แค่บอกอย่างเดียวนะแต่ทำให้ดูด้วยคือไม่อร่อยจริงเนี่ยคือกินไม่ขนาดนี้หรอกครับนี่อิ่มมากๆ แต่มันอร่อยจริงๆ ให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะ เดี๋ยวขอปิดคลิปแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปั๊บในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและเดี๋ยวพบกับปั๊บได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ